3 สิ่งที่ต้องรู้ขับรถขึ้นทางลาดชันให้ปลอดภัยและถนอมเกียร์ทำอย่างไร วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ ขับรถขึ้นทางลาดชันให้ปลอดภัยและถนอมเกียร์ สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ครับ 1. เหยียบคันเร่งอย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าเหยียบเร่งๆหยุดๆอาจทำให้รถยนต์เสียกำลัง ส่งผลให้เกิดการไหลลงมาได้ครับ 2. อย่าเหยียบเบรกแช่ เพราะอาจทำให้เบรกเกิดอาการเบรกเฟดได้ ซึ่งเป็นอาการของการที่เราเหยียบเบรกแล้วเบรกจมไปเลย หรือผ้าเบรกมีความร้อนจนไม่สามารถจับกับจานเบรกได้ทำให้ยากต่อการบังคับทิศทาง จนส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ทางที่ดีช่างเคแนะนำให้เหยียบแบบไม่แช่ยาว หรือการใช้เครื่องยนต์ช่วยเบรก Engine Brake หรือการใช้เกียร์ต่ำครับ 3. ใช้เกียร์ต่ำทั้งขึ้นและลงสำหรับรถยนต์เกียร์ธรรมดาให้ใช้แค่เกียร์ 1 หรือเกียร์ 2 ส่วนรถยนต์เกียร์ออโต้บางรุ่นให้ใช้ตำแหน่งเกียร์เป็น D2 D3 S บวกลบ L B M บวกลบ แล้วแต่รถแต่ละรุ่นครับ ถ้าเป็นทางขึ้นจะทำให้รถมีแรงขึ้นทางชันได้ดี และถ้าเป็นทางลงจะช่วยให้รถชะลอความเร็วลดลงได้นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทาง นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ